ลำไส้รั่วนำไปสู่การเกิดมะเร็งลำไส้ได้อย่างไรนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าลำไส้รั่วนะครับ หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับ ลำไส้รั่วนะครับ เกิดจากภาวะที่นะครับ ให้ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเกิดจากภาวะของผนังของลำไส้นะครับ ปกติเขาก็จะอยู่ชิดกันใช่ไหมครับ เหมือนกำแพงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเกิดความเสียหาย หรือมีปัจจัยมาทำให้มันเกิดรูรอยรั่วขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้สารพิษนะครับ สารที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ สารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เชื้อโรค แบคทีเรียไวรัสต่างๆนะครับ มันก็จะผ่านเข้าไปยังเซลล์ของผนังของลำไส้ได้นะครับ และยังสามารถที่จะผ่านเข้าไปในระบบการไหลเวียนเลือด แล้วก็ไปทำลายอวัยวะต่างๆมากมาย ตั้งแต่หัวจรดเท้าได้นั่นเองนะครับ แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับลำไส้ก็คือว่าเมื่อลำไส้รั่วนะครับ พวกแบคทีเรีย พวกสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ พวกเชื้อโรคต่างๆนะครับ มันจะเข้าไปที่เซลล์ของผนังของลำไส้ และมันก็จะเริ่มทำลายนะครับ หรือเริ่มทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ พอเกิดการอักเสบขึ้นเรื้อรังบ่อยๆต่อเนื่องนานๆนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่านานๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีผลเสียหายต่อการแบ่งเซลล์ต่อระดับ ดี เอ็น เอ นะครับ ทำให้เซลล์ของลำไส้เนี่ยเริ่มมีความผิดปกตินะครับ เริ่มเริ่มรวนพูดง่ายๆนะครับ เมื่อนะครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้นานเข้านะครับ อาจจะ ห้า ปี สิบ ปีนะครับ แล้วแต่ปัจจัยเสี่ยงร่วมด้วยนะครับ ก็จะนำไปสู่เซลล์ที่ผิดปกติของลำไส้ และนำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งนะครับ เห็นไหมครับว่าภาวะของลำไส้รั่วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงออกเกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการขับถ่าย ไม่ว่าจะถ่ายเหลวถ่ายมีมูกถ่ายผิดปกติไปจากเดิมนะครับ มันแค่เป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้เฉยๆ แต่ถ้าเราละเลยนะครับ มันก็จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งของลำไส้ด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ ต้องต้องดูแลตัวเองนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์หรือทานนั้นพืชสมุนไพร สูตรสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา ก็จะสามารถช่วยได้นั่นเองครับผม